มันก็จะขนมาพักไว้ภาคกลางไอ้คนที่ขนจากภาคกลาง มันก็จะ
ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผบตรกำชับมาในเรื่องของ ช่วงนี้ในเรื่องของ ยาโดยที่จับกุมเป็นคนให้รายละเอียดนะครับเชิญครับ
ผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในส่วนของกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามนะครับ เป็นการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวนสิ้นวันนี้สามคดีนะครับ คดีที่หนึ่งเป็นการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นยาไอซ์จำนวนสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ แล้วก็คดีที่สองเป็นการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นเคตามีนประมาณสามสิบกิโลกรัม แล้วก็มีเอ็กซ์ตาซีจำนวนหนึ่งนะครับ ส่วนเคสที่สามเป็นการจับกุมตรวจยึด เป็นยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดครับ ขอบคุณครับ
บังคับการตำรวจปราบปรามยายาเสพติดสองมีผลการปฏิบัติหนึ่งคดีครับ เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับจับกุม ผู้ต้องหา
ไอสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมตอนนี้นะคดีแรกอันนี้นะครับอันนี้เป็นการขนส่งทางโลจิสติกที่ส่งจากทางเหนือลงมาโดยบริษัทขนส่งเนี่ยนะครับสักพักหลังเนี่ยทาง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเราเนี่ยได้ได้ดำเนินการในจับกุมทางด้านขนส่งเนี่ย ค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับซึ่งตอนนี้นี่ทาง ทางตลเราเนี่ยครับโดยท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผบตรเนี่ยนะครับให้นโยบายมาจะคงจะต้อง มีการพูดคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับในการมาตรการในการ ขนส่งนะฮะไปรับฝากส่งของต่างๆนานาเนี่ยซึ่งตอนนี้มัน มันค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะครับก็เดี๋ยวจะต้องคงจะต้องมีการดำเนินการการต่อไปครับขอบคุณนะ
รายนะครับ แล้วก็ที่กรุงเทพเราจับได้อีกสองคนนะครับ เป็นของกลางจำนวนสามร้อยห้าก็อยู่ในระหว่างการติดตามจับกุมเพื่อออกหมายจับนะครับ
ผ่านมานะครับก็ มันได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับในการร่วมให้ความร่วมมือทางการเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็เข้าใจนะในเรื่องของ ทำธุรกิจเนี่ยก็พยายามทำให้ได้เร็วรวดเร็วส่งของรวดเร็วทุกอย่างหมดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้วางมาตรการบางอย่างบางส่วนไปแล้วซึ่งทาง บริษัทบางบริษัทนะครับเราใช้บางบริษัทแล้วกันที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเราเท่าที่ควรนะตอนนี้เราอาจจะต้องมีการวางมาตรการกันใหม่หรืออย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมีการพูดคุยกันอีกอีกทีหนึ่งนะในเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจากเคสที่เห็นเนี่ยในการส่งของเนี่ยอย่างอย่างไอสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยเขาใช้ที่อยู่อันหนึ่งนะฮะแล้วก็ประสานกับ บริษัทที่รับส่งพัสดุนะฮะไม่ได้ส่งที่บ้านนะครับเอาไปวางที่หน้าบ้าน แห่งหนึ่ง ไปวางไว้เฉยๆเนี่ยของเนี่ยที่ดูของเนี่ยมันมาหลายกล่องมากเหลือเกินพอวางเสร็จปุ๊บ มีบุคคล ที่ต่อมาเนี่ยเป็นคนมารับยาต่อ เอาไปโดยที่ไม่ได้ส่งที่บ้านไม่มีคนเซ็นรับไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอันนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่มองดูมันก็ก็น่าเป็นห่วงพอสมควรนะที่เกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทางการเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ได้มีการประสานงานกันก็ได้มีการคุยกันคิดว่าอาจจะต้องมีการขอเชิญบริษัทขนส่งเนี่ยนะพวกนี้ที่มา มาให้ มาพูดคุยทำข้อตกลงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ที่ผ่านมาบริษัทหลายๆบริษัทก็ทำดีอยู่แล้วโอเคให้ความร่วมมือแต่ มีหลายแห่งเหมือนกันที่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับเอา เอาแต่ผลประโยชน์เอางั้นดีกว่าผมเข้าใจเขาทำธุรกิจนะฮะอย่างไรเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องประกาศเป่าประกาศให้สังคมรับทราบบ้าง ว่าบริษัทไหนเนี่ย ที่เขาเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือนะเขาก็เป็นการประจานเอางั้นดีกว่าว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือก็ถ้าพวกท่านยังใช้บริการเขาอยู่ก็เป็นอย่างเงี้ยขนส่งกลายเป็นบริษัทที่ขนส่งยาเสพติดโดยเฉพาะหรือไง นะก็ต้องก็ต้องคุยกันใหม่นะฮะ
ครับอย่างอย่างเคสที่ส่งพัสดุเนี่ยครับแล้วก็ไปส่งที่บ้านร้างแล้วก็หลายหลายกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยพนักงานส่งพัสดุเนี่ยมีส่วนรู้เห็นไหมครับปกติคนทั่วไปไม่น่าจะเอาของไปทิ้ง
ต้องคุยกันนะ กำลังให้พนักงานสอบสวนได้ดูอยู่เพราะว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่อยู่ดีเนี่ยขนส่งไปเสร็จลุกไปวางที่หน้าบ้าน โดยที่ไม่มีผู้เซ็นรับนะครับเป็นการตกลงยังไงอะไรแบบไหนอะไรไงกันหรือเปล่าก็ต้องก็ต้องมีการสอบอีกทีนะว่าไปถึงไหนอย่างไรซึ่งเป็นเอาจาก เหตุการณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงพอสมควรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดบริษัทจะทำนี้ทุกทุกบริษัทหมดเนี่ยปลายทางผู้รับไม่มีชื่อผู้รับหรืออาจจะมีชื่อผู้รับชื่อผู้รับเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปถึงก็เซ็นรับเซ็นรับกันไปอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ถูกต้อง
ไอ้ไอ้บ้านที่ท่านระบุบ้านร้าง
สามร้อยห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยนะครับที่ทำอันนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีการส่งของนี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว ครั้งที่สี่นะครับเรากำลังดำเนินการเนี่ยกำลังไล่ไล่แกะดูแล้วก็ใครคือผู้ส่งผู้รับอะไรต่างๆนานานะทั้งต้นทางปลายทางซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้ดำเนินการขยายผลอยู่แล้วอันนี้
ลักษณะพฤติกรรมเหมือนกันใช่ไหมก็คืออุปโลก
แบบเดียวกันนะครับแบบเดียวกัน
อุปโลกบ้านปลายทาง
อุปโลกบ้านขึ้นมาส่งอย่างมีที่อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับมีแบบใช้ชื่อคนตายมันก็มีแล้วไปยืนแล้วก็ไปส่งไปส่งเสร็จปุ๊บก็มีคนอุปโลกขึ้นมาแล้วก็มาเซ็นชื่อรับไปบางแห่งก็ไม่มีเซ็นชื่อรับเอาของไปวางเสร็จก็ส่งเสร็จก็จบ
สี่ครั้งยอดเท่าไหร่ครับท่าน
ก็
ประมาณ
เยอะพอสมควรนะเขาพอๆกันเนี่ยครับ
กับ
พอๆกันเนี่ย
กับจำนวนที่ส่งล่าสุด
ใช่
ไอ้พวกเนี้ยแนว
เนี่ยไม่ไม่ทำอย่างนั้นนะครับเจอใครก็จับหมดตามหลักฐานพยานที่ ที่เข้าไปถึงนะครับแต่ส่วนจะพอถึงเนี่ยมันไปสุดทางตรงไหนที่มันไม่สามารถทำได้แล้วเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ส่วนมากของเนี่ยเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งหมดนะครับไม่มีการผลิตในประเทศไทยแล้วส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ย
ครับผม โอเคครับ